สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast สรุปข่าวเด่นการเมืองรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งท้ายปีเสือ เส้นทางอนาคตของ สาม ป ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ทางการเมืองและมีความเคลื่อนไหวสำคัญทางการเมืองไทยเกิดขึ้นมากมาย ทั้งในรัฐบาล พรรคการเมือง ในรัฐสภา และศาล โดยทีมข่าวเนชั่นออนไลน์ได้คัดข่าวที่พูดถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปเป็นข่าวเด่นดังนี้ เส้นทางอนาคตของ สาม ป ใกล้ถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออันมีความหมายต่อการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึง หลายพรรคหลายก๊วนต่างพากันเปิดตัวพลังดูดสสจากพรรคอื่นเข้าสู่พรรคตัวเองกันอย่างครึกครื้น ไล่ตั้งแต่พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคเล็กอื่นๆที่ก่อนหน้านี้เริ่มจะขยับมองหาความชัดเจนในอนาคตทางการเมืองกันแล้วว่าจะเทใจไปให้ใครดี ถึงแม้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเคยย้ำว่าไม่มีปัญหากับบิ๊กตู่ แต่ในการแยกตัวออกไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่เคยอยู่ในพรรคพลังประชารัฐเลย และไม่ใช่สมาชิกพรรคด้วย พรรคพลังประชารัฐทำให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายก แต่คำพูดเหล่านี้เชื่อว่าไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์แตกกันแน่นอน เพราะจุดหมายปลายทางและอุดมการณ์ยังเหมือนเดิม คือต้องชนะหรือหยุดพรรคเพื่อไทยไม่ให้ได้แลนด์สไลด์ ทางฝั่งพลังประชารัฐเริ่มขยับเต็มสูบแล้วหลังจาก บิ๊กป้อมในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ลงนามคำสั่งพรรค ตั้งคณะกรรมการธุรการเพื่อการเลือกตั้งทั่วไป โดยให้นายไพบูลย์นิติตะวันเป็นประธานดูแล และส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระบวนการสรรหาการจัดประชุมสาขาพรรคและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกพรรค และการยื่นเอกสารสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสสของพรรค ซึ่งจะมีการประชุมใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยตอนนี้ความพร้อมของการวางตัวผู้สมัครสสของพรรคคืบหน้าไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนายวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคย้ำล่าสุด และพรรคยังต้องตอกย้ำถึงความพร้อมหลังเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสี่ภาครวม ห้าสิบห้า คน ส่วนฝั่งพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนล่าสุด เรียกว่าเปิดตัวชัดเจนยิ่งกว่านอนยันถึงความพร้อมในการเป็นแคนดิเดตนายกคนใหม่ของพรรครวมไทยสร้างชาติ หลังอุบเงียบเรื่องทิศทางการเมืองเลี่ยงตอบสื่อมาโดยตลอด ซึ่งเจ้าตัวได้ตัดสินใจดีแล้วว่าเวลานี้เหมาะสมที่สุดที่จะต้องชัดเจนกับอนาคตทางการเมือง หลังได้นำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองขึ้นทูลเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะอยู่ในพระบรมราชวินิจฉัย เก้าสิบ วัน เมื่อมีการโปรดเกล้าลงมาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะมีผลบังคับใช้ในวันถัดไป ถือว่ากติกาสำหรับการเลือกตั้งครบถ้วนเสร็จสิ้น ตอนนี้เท่ากับกระแสทางภาคใต้นิยมบิ๊กตู่อยู่ไม่น้อย เพราะมีธนกรวังบุญคงชนะ คอยช่วยดูแลฐานเสียงทางนี้ให้อย่างดี และนายสุชาติชมกลิ่นที่เป็นองครักษ์ส่วนตัวพลเอกประยุทธ์ตามมาช่วยอีกแรง ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งก็ยิ่งทำให้คะแนนนิยมในตัวบุคคลเริ่มชัดเจนขึ้นตามไปด้วย ส่วนกระแสตอบรับหลังจากนี้จะดีแค่ไหน คงต้องวัดกันที่การลงพื้นที่หาเสียงของแต่ละบุคคลด้วย ซึ่งเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปสนุกแน่นอน แปด ปีพลเอกประยุทธ์นั่งนายกต้องรอดพร้อมลุยต่อ สสฝ่ายค้านจุดประเด็นปมการดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ครบวาระ แปด ปี เพื่อหวังโค่นล้มอำนาจทางการเมืองที่มีมาอย่างยาวนาน จึงเข้าชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งของนายก นักวิเคราะห์ให้เหตุผลต่างๆนานาว่าลุงตู่อาจจะต้องลงจากหลังเสือเพราะว่าอยู่มานานเกินไป ซึ่งภายหลังศาลรับคำร้องได้วินิจฉัย ได้มีการสั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกลุงตู่ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยมติ ห้าต่อสี่ ก่อนจะทำให้พลเอกประวิตรเข้ามานั่งรักษาการนายกแทน แต่ในที่สุดแล้ววันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ หกต่อสาม วินิจฉัยชี้ขาดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปต่อ ทำให้รอดปมวาระนายก แปด ปี พร้อมนั่งเก้าอี้นายกต่อไปแบบไม่ขัดต่อจริยธรรม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีบทเฉพาะกาลที่ระบุให้ครม.ที่เป็นครม.ก่อนมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ ศาลจึงพิจารณารัฐธรรมนูญ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายสองประการ ยืนยันถึงหลักการความต่อเนื่อง แม้จะเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญฉบับอื่น แต่ถือเป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และเพื่อให้อยู่ใต้กฎเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหากไม่ได้บัญญัติยกเว้นไว้ก็ให้ถือบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ การดำรงตำแหน่งนายกของพลเอกประยุทธ์ จึงเป็นการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญซึ่งถือว่า เอาวันเริ่มต้นของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเป็นวันเริ่มดำรงตำแหน่งนายกพลเอกประยุทธ์จึงยังดำรงตำแหน่งไม่ครบตามกำหนดและความเป็นนายกจึงยังไม่สิ้นสุดลงเพราะหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เอาตัวรอดมาได้จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสองครั้งคือ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ และ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วินิจฉัยว่า ลุงตู่อาศัยอยู่ในบ้านพักประจำตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกทั้งที่พ้นตำแหน่งไปแล้วโดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวกระโดดเข้าสู่ร่างใหม่ภายใต้คำว่านักการเมืองเต็มตัวแล้วก็ว่าได้ เพราะยอมเทหมดหน้าตัก เตรียมลงพื้นที่หาเสียงด้วยตัวเอง หลังมีสสเป็นจำนวนมากทยอยลาออกจากต้นสังกัดเดิมตบเท้าเข้าร่วมก๊วนรวมไทยสร้างชาติกันยกใหญ่และเตรียมตามมาสมทบเชื่อว่าอีกหลายคนพร้อมดันตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกของรวมไทยสร้างชาติเพื่อหวังชนะสนามเลือกตั้งในปีหน้าที่เป็นแบบนี้เพราะการกลับมานั่งเก้าอี้นายกต่อส่งผลให้ความเชื่อมั่นต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจดีขึ้น จากการฟื้นตัวของภาคธุรกิจและการท่องเที่ยวและผลจากการจัดประชุมเอเปกที่ผ่านมายิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ของบิ๊กตู่ว่ายังมีฝีไม้ลายมือดีพอสมควรจะได้ไปต่อหรือจะพอมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Nation Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ